こんにちは皆さんนะฮะสำหรับคนใหม่แล้วก็คนเก่านะ แล้วก็ เอฟ ซี นะครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีภาษาญี่ปุ่นนะฮะ พูดญี่ปุ่นได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับ Lesson ยี่สิบเก้า นะ we shall อะไรเราจะเรียน we are going to study about ตะ form ตะ form คืออะไรนะ what is this ตะ form ก็คือเป็นการบอก รูปอดีตนะครับ รูปอดีตของภาษาญี่ปุ่นนะ to express the past past affirmative นะครับ อ่า รูปอดีตเนี่ยเราเรียนเรื่องรูปมาชิตะไปแล้วใช่ไหมครับ อันนั้นเขาเรียกว่ารูป must เนาะ แล้วก็มาชิตะเนี่ยเป็นรูปอดีตของ must แต่ทีนี้รูปตะฟอร์มเนี่ยเป็นรูปอดีตของ verb นะครับ เขาจะเรียกว่ารูปตะฟอร์มเหมือนกัน ก็คือเอาไว้พูดแบบรูป ます form เอาไว้พูดแบบเป็นทางการ แต่รูปตะฟอร์มเนี่ยก็คือเอาไว้เป็นรูปไวยากรณ์ แล้วก็ไว้พูดแบบทั่วไปแบบไม่เป็นทางการอย่างเงี้ยนะครับ อ่า นะ ยกตัวอย่างเดี๋ยวเซนเซพูดนี่ก่อน อย่างเช่นคำว่าเราบอกซื้อแล้วนะฮะ คำว่าซื้อในภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกว่าไคมัสถูกต้องไหม ทีนี้ถ้าซื้อแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นไคมัสตะแค่นี้เอง แต่ทีนี้ มันก็จะมีรูปที่เป็นรูปย่อนะฮะ เขาเรียกว่ารูปตะฟอร์มก็คือไคมัสก็เป็น คัตตะอ่า สั้นๆเลย คัตตะ อันนี้ก็จะเป็นรูปไวยากรณ์แล้วก็รูปแบบเหมือน informal นะครับ อ่า ทีนี้อ่าเรามาดูยกยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นอันนี้คือทาเบเตะใช่ไหมครับ ทาเบเตะ ตัดเตะออกมาเปลี่ยนเป็นตะ ก็แปลว่ากินแล้วนะครับ ทาเบตะ กินแล้ว คัตเตะ แปลว่าซื้อนะฮะ คัตตะ ซื้อแล้ว โอโยเอเดะ ว่ายน้ำนะครับ โอโยเอดะ ว่ายแล้วนะครับ ชิเตะ ทำสิ ชิตะ คือทำแล้วนะครับ ชิตะ คือทำแล้ว ทีนี้กลุ่มกริยาเนาะ อ่ะ อย่างกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ลงท้ายด้วยรุ ง่ายมาก ตัดรุออกเติมตะได้ทันที จากมิรุเป็นมิตะ จากทาเบรุเป็น ทาเบตะ โอเชรุเป็น โอเชตะ แบบนี้นะฮะ เนรุเป็นเนตะ นะครับ ถัดมา กรุ๊ปทั้งห้านะฮะ กรุ๊ปทั้งห้ามีอะไรบ้าง ตัวที่ลงท้ายด้วยอุสึรุนะฮะ เราจำกันได้ไหม คือเราเรียนเรื่องของเตะฟอร์มไปแล้วเนาะ มันผันเหมือนเตะฟอร์มเลย แต่เปลี่ยนจากตัวเตะเป็นตัวตะ อืม อย่าไปจำอะไรเยอะนะครับ อย่าไปจำอะไรเยอะ เปลี่ยนจากตัวเตะเป็นตัวตะแค่นั้นเอง แล้วก็ความหมายมันก็เปลี่ยน อย่างเช่นข้าวอูดเนี่ย จากเดิมมันเป็นคัตเตะใช่ไหม มันก็กลายเป็นคัตตะ มัสึนะฮะ เป็นมัตตะ อุรุเป็นอุตตะ อย่างนี้นะครับ ลงท้ายด้วยบุนุ บุนุ นุแล้วก็มุนะครับ เป็นอึนดะ อึนดะนะแต่ก่อนมันเป็นอึนเดะถูกต้องไหมทุกคน อันนี้ก็เป็นอึนดะ อาโซบุเป็นอาซนดะ โยมุเป็นยนดะ ชินุเป็น ชินดะ ชินดะ โอ้ยลากยาวเลย คัคุนะจากไคเตะก็เป็นไคตะนะครับ ไคตะ กุ ก็เป็นดะนะ เช่นโอโยกุ โอโยอิดะ ซุเป็นชิตะ เช่นฮานาซุเป็นฮานาชิตะ ถัดมารูปสุรุนะ สุรุเป็นชิตะ คุรุเป็นคิตะ อย่างนี้นะครับ The verb iku นะ is special case นะฮะ คือ iku เนี่ย มันผันเป็นพิเศษนะครับ จาก iku นะ อิเตะ ก็เป็นอิตะนะครับ อันนี้ต้องจำ อ่า อันนี้ไม่ผันไปตามไวยากรณ์นะ ผันแบบเฉพาะนะครับ ทีนี้เนี่ย รูปตะเนี่ย มันจะมีง่ายๆก็คือ นานิโอทาเบตะ นานิโอทาเบตะ บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องเติมคะก็ได้นะทุกคน เวลาเราเติมนานิโอทาเบตะกะ เมื่อลงท้ายด้วยคะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันคือประโยคคำถามใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราพูดภาษาปาก ภาษาปากคือโคโตเดะนะ โคโตเดฮานาสุตาระฮานาสุโตนะครับ นานิโอทาเบตะ นานิโอทาเบตะ พอเป็นเสียงสูงข้างท้ายนะครับ เป็นเสียงสูงข้างท้ายเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นคำถาม นานิโอทาเบตะ กินอะไรมา นานิโอทาเบตะ นะฮะ หรือบางทีเราจะถามว่าเธอไปไหนมา เราก็ไม่จำเป็นต้อง โดโก โดโกเออิตะ อ่า อันนี้ก็เสียงสูงนะครับ โดโกนิ โดโกเออิตะ ไปไหนมา นะครับ โดโกเออิตะ นะครับ โดโกเออิตะ ไปไหนมา หรือว่าทำการบ้านแล้วหรอ ชูกุได โอชิตะ อ่า นะ ชูกุไดโอชิตะ ชูกุไดโอชิตะ นะ เสียงมันจะสูงขึ้น รู้เลยว่าเป็นคำถาม อ่า ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้นะ วิธีการใช้ คิโนเคนคุงนิอัตตะ คิโนเคนคุงนิอัตตะ I saw Ken yesterday คือฉันเจอเคนเนี่ยเมื่อวานนะครับ เมื่อวานรูปตะมันเป็นรูปอดีตถูกต้องปะ เพราะฉะนั้น มันมาเจอกับคำว่าเอา มันมาเจอกับคำว่าคิโนนะครับ อ่า เคียวเนงปีที่แล้วถูกต้องไหม เคียวเนงนิฮอนโตจูโกกุนิอิตะ ฉันไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศจีนเมื่อปีที่แล้วนะฮะ ลงท้ายด้วยตะ เพราะเป็นอดีต เซียงชูนะครับ สัปดาห์ที่แล้ว อาตาราชิอุวากิโอคัตตะ ซื้อแจ็คเก็ต มาใหม่นะ I bought a new jacket last week last week ก็ลงท้ายด้วยคัตตะ โอโตโตยนิฮงโนเอกาโอมิตะ โอโตโอโตโตยก็คือเมื่อวานซืนนะ before yesterday ก็คือก่อน yesterday ไปอีกนะฮะ นิฮงโนเอกาโอมิตะ นะครับ before yesterday the day the day before yesterday นะ โอโตโตย ถัดมาสุโกชินิฮงโกเบงเคียวชิตะ 日本語少し日本語勉強した I'm studied I'm study มี ed a little Japanese a little ก็คือ少しนะครับ少しโอเคนะฮะอ่ะพอเข้าใจนะครับก็คือเป็นรูปตะฟอร์มนะทุกคนรูปตะฟอร์มเนาะของบทที่ ยี่สิบเก้าอ่ะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะ ลองมาผันเป็นรูปตะนะครับไปพร้อมกัน อันแรกคือคำว่าอิคุจริงๆคุมันต้องเปลี่ยนเป็นอิตะถูกต้องไหมแต่ว่าอิคุมันพิเศษนะครับให้จำไปเลยว่าเป็นอิตะนะครับมิรุลงท้ายด้วยรุตัดรุออกเติมตะมิตะอย่างนี้นะครับมิตะโยมุเปลี่ยนเสียงหมู่เป็นอึ้นเดะก็เป็นย่นดะนะครับย่นดะคิคุเปลี่ยนคุเป็นอิตะนะก็เป็นคีตะคีตะเนรุลงท้ายด้วยรุนะตัดรุออกเป็นเนตะเนตะนะครับฮาตารากุฮาตาไรตะอย่างงี้ฮะตัดคุออกโนรุโนตะโนตะอันนี้เป็นกริยาช่องที่หนึ่งนะครับมันเลยเป็นนี่ไม่ไม่ใช่ตัดรุและเติมตะเลยนะครับเป็นช่องหนึ่งนะโนตะโอโยกุเป็นโอโยอิดะนะครับโอโยอิดะถัดมาซูเป็นซุตตะนะซุตตะสูบุรีนะ smoke ซุรุเป็นชิตะอันนี้ง่ายนะชิตะถัดมาฮานาสึนะฮะเป็นฮานาชิตะฮานาชิตะคาคุนะเป็นไคตะไคตะนะครับทุกคนไคตะเตสึดาอุเตสึดัตตะนะครับช่วยนะครับเตสึดัตตะมิเซรุเป็นมิเซตะโนมุนนดะนะนนดะโอริรุโอริตะนะครับโอริตะลงนะ get off คือยกตัวอย่างเหมือนลงจากรถอย่างเงี้ยบัสสึการาโอริตะนะลงจากรถบัสสึโอริตะแล้วก็เข้าเป็นคาตะอาอุนะช่องหนึ่งอัตตะอืมคันจิไม่ขึ้น <laughs> คุรุนะเป็นคิตะเอ้ยเดี๋ยวคิตะอ่าคิตะนะครับอันนี้เอ่อตัวนี้ก็เฉพาะนะครับจำไปเลยเฉพาะมันจะไม่มีซื้อเล็กนะครับทาเบรุเป็นทาเบตะ อ่ะ 食べた โอเค ทุกคน ทุกคนผันได้ไหมนะ เคเซ เคเซสรุปโคโตกะเดกิมัสกานะครับ สามารถผัน verb ได้ไหมนะครับ อ่ะ เรามาลอง เอ้ย ดีมีแค่ห้าข้อนะ ขี้เกียจแปลนะทุกคน อ่ะ แค่ห้าข้อง่ายๆนะครับ ลองผันดู อ่า อย่างเช่น yesterday yesterday คือคำว่า คิโน นะ คิโน เรียนภาษาญี่ปุ่น นิฮงโก เบงเคียวชิมัส เบงเคียวซุรุ ตัดซุรุออกเป็น ชิตะ นะ last week เซงชูนะ last week I went to the beach with my younger brother เอ่อ น้องใช่ไหมครับ โอโต โอโตโตโต นะฮะ beach นะครับ ไคกัง ไคกังนี้นะฮะ ไคกังนี้ อิตะ ไคกังนี้อิตะ หรือบีจิก็ได้นะครับ บีจิก็ได้ I memorize many kanji จำคันจิหลายตัวก็เป็นตาคุซัง คันจิ คันจินะ คันจิ คันจิโอโอโบเอตะ นะฮะ ฉันจำคันจิหลายตัว โอโบ โอโบ แปลว่าจำนะครับ ทุกคนจำอะไรก็ใช้คำช่วยโอ แล้วก็มีคำนามอยู่ข้างหน้านะครับ uh, I forgot to do my homework ลืมที่จะทำกันบ้าน ลืมทำกันบ้านนะฮะ ก็คือเป็นชูกุได ชูกุไดโอ อ่ะ ลืม อันนี้มันจะเป็นลืมกันบ้านเนาะ ไม่ใช่ลืมทำกันบ้าน จริงๆมันต้องแปลอย่างนี้นะทุกคน ชูกุไดซุรุโนะ วาซูเรตะ นะ ลืมทำกันบ้าน อืม กลัวทุกคนงง เอานี้ดีกว่า ชุกุไดโนโกโตะวาสุเรตะนะ ลืม ลืมเรื่องกันบ้านไป My elder brother give me a present give คือให้ a present คือของขวัญใช่ไหมครับ elder brother คือพี่ชายนะ พี่ชายคือคำว่า อันนี้ อันนี้วาวาตาชิ วาตาชินินะ พี่ชายให้ฉัน ปูเล่ง プレゼントをนะ くれ เดี๋ยวทุกคนจะได้เรียนวิธีการให้ของภาษาญี่ปุ่นนะฮะภาษาญี่ปุ่นอ่ะมีการให้ก็คือมีคำว่า อาเกมัส เราให้คนอื่นเนี่ยใช้ อาเกมัส แต่คนอื่นให้เราใช้ กูเรมัส นะทุกคน คนอื่นให้เราใช้ กูเรมัส นะครับ มันจะมีความแตกต่างกัน อ่ะ จบแล้วนะครับ ก็สำหรับบทที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เออ ก็ใครสงสัยตรงไหนเนี่ยพิมพ์ถามมาได้เลยนะครับ แล้วก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เดี๋ยวมันก็จะมีซีรีส์อะไรแบบใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับทุกคน ใครที่อยากสอบ เจ แอล พี ที ได้ N ระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ทางสถาบันเองเนี่ยเราก็มี มีเรื่องของการแนะนำงานให้นะครับ อืม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ Japanese speaking นะฮะ เงินเดือนก็ตาม เจ แอล พี ที เลยนะครับ ถ้าเป็นระดับสูงๆ เอ็น หนึ่ง ทุกคน เงินเดือนหลักแสนไม่ใช่เรื่องยาก เซนเซบอกเลยนะ ถ้าเป็น เอ็น หนึ่ง เงินเดือนหลักแสนไม่ใช่เรื่องยาก แต่ขอให้เก่งทั้งภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นนะครับ สำหรับวันนี้ โคเรเดโอบาริมัส นะครับ